งานช่วงนี้งานอยู่โรงมันนี่มันหลายเพิ่นก็เลยให้เฮาน่ะเข้ามาซอยจ้ะมื้อนี้วันอาทิตย์ก็เลยต้องได้เข้ามาซอยเพิ่นบ่รู้ว่ามื้อนี้หน้างานจะเป็นอิหยังนะจ๊ะเพราะว่าบางมื้อก็เป็นตัดหมากหน้าโบ บางมื้อก็เป็นลกหญ้าถอนหญ้าแต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮารอรถมารับอยู่ เดี๋ยวเฮาจะพาลงไปว่าเฮาลกทางพุ่นหมดแล้ว
เอาไหมบ่ทันได้เห็นอยู่ว่าถ่ายรูป
สะออนตำบักหุ่งจ้ะเท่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 ใส่ถาด
อืม เด้อ
โอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์สีแดง <laughs> มื้อนี้บ่ได้หยุดจ้ะวันหยุดที่ไม่ได้หยุดวันหยุดวันหยุดไม่มีอยู่จริงจ้ะมื้อนี้กะ มาเฮ็ดงานช่วงนี้งานอยู่โรงมันนี่มันหลายเพิ่นก็เลยให้เฮาน่ะเข้ามาซอยจ้ะมื้อนี้วันอาทิตย์ก็เลยต้องได้เข้ามาซอยเพิ่นบ่รู้ว่ามื้อนี้หน้างานจะเป็นอิหยังนะจ๊ะเพราะว่าบางมื้อก็เป็นตัดหมากหน้าโบ บางมื้อก็เป็นลกหญ้าถอนหญ้าแต่ว่ามื้อนี้เฮาเฮารอรถมารับอยู่ เดี๋ยวเราจะพาลงไปว่าจะไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้นะเราจะได้เฮ็ดอิหยังตอนที่จะลงไปทำงานเนี่ยคือเราจะได้นั่งรถลงไปนะจ๊ะเพราะว่าที่ที่จะลงไปทำนี่ก็มันอยู่ไกลมันย่างบ่ได้มันใช้เวลาโดน ก็จะมีรถพาลงไปจ้ะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศสองฝั่งทางแล้วก็ชมบรรยากาศพื้นที่ของสวนหม้องนี้จ้ะที่เขาเจ้าเอิ้นโรงมันนะจ๊ะหม้องนี้ก็คือใต้ตอนบนเนาะจ้ะสวนที่เราอยู่นี่ก็คือภาคใต้ตอนบนบ่แม่นใต้สุดเด้อจ้ะอันนี้คือกึ่งๆใต้ข้ามสะพานมาก็เลยเป็นภาคใต้พอดีจั่งซี้นะ นี่ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถลงไปหน้างานนะจ๊ะ บรรยากาศ
จะไปเป็นไผแล้ววะ
ฮ้อหน้าดีคักเพราะว่ามันแดดคักมื้อนี้ บริเวณ บริเวณนี้จ้ะอู้สุดลูกหูลูกตา คืองานของเราหมดเลย ก็คืองานลกหญ้าแม่นหมดเลยนี่เฮาลกทางพุ่นหมดแล้ว ตรงไหนที่มีหญ้าเราจะไปกำจัด บริษัทรับกำจัดหญ้า นี่มันฝรั่งเออนี่มันฝรั่งของสามแก้ว เออไปซื้อไปซื้อเอาอยู่เสียกันดีเด้อ จ้าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้างานแล้วนะจ้า ตอนนี้เดินทางมาถึงหน้างานแล้ว ตรงนู้นโอ้เห็นบ่เนาะ มองที่เฮามา ขี่มาส่งเฮาอยู่ตรงนี้ เพื่อที่เราจะมาทำงาน ถอนหญ้าจ้าที่บ้านบ้านเฮาเอิ้นลกหญ้าจ้า ลกหญ้าแปลงนี้ แปลงนี้ทั้งแปลงเลยนะคะแปลงนี้ทั้งแปลงเลย ลกแปลงนี้ไปก่อนลกหญ้าให้มัน
เอาผมเลยครับเอาผมออกแน่เลย
บัดตานี้
ออกไป
อันนี้มือว่านเขาลกไปแล้วร่องนี้เขาลกไปแล้ววันนี้เขาก็จะเริ่มร่องนี้ ร่องไหนที่เราจะลกเขาก็เปิดผ่าออกเปิดผ่าออกลกไปทีละร่องจ้ะ
ให้เอาหนักไปให้เลย
แรงงานไทยพม่ากัมพูชาจ้ามือนี้ <laughs>
ใครไม่ชะเลย
จ้า ตอนนี้ก็เริ่มงานแล้วจ้า เริ่มลกแล้วจ้า
โอ้ยเอาไหมมาท่านเห็นอยู่ว่าใต้รูป
<laughs> ผู้ชายก็หื้อผ้าไปหื้อผ้ารอ ผู้หญิงก็เริ่มถอนจ้ะ เราจะต้องถอน ถอนหญ้าออกจากทั้งออกจากทั้งข้าง ข้างข้างร่องมันแบบนี้แล้วก็ หญ้าที่มันเกิดแซมมันพร้อมจ้ะ
กาเลอะยิ่งเยอะ
อันใดถอนได้ก็ถอนอันใดถอนบ่ได้เราก็ใช้
มันคือหยาบแท้
อันนี้ตัด ลกประมาณนี้ล่ะ
ลงได้สองต้นขึ้นใหญ่แท้วะ
บ่พอมั้ง
เนี่ยตัดไปตัวเหรอเนาะ
เราต้องแยกหญ้าและมันออกให้ได้
สู้สู้
เออ แดดตะเช้าพร้อมเด้มื้อนี้
เขาต้องเขาต้องให้กำลังใจเจ้าของเนี่ย
ปลาไปยัง
นี่กิริต ก็ไปครัวแล้วนะสองสามตัวครัวได้จ้ะ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งได้ตัวหนึง
ถามตัวกับขว เสียงแก๊สวะ
บ่บ่บ่
บอบอ
เออ เดี๋ยวฮอดมื้อแลงก็สิ
ได้หลาย
ได้หลาย แม่น
แต่เครื่องขวดที่ดอกว่าเลย
หลายอยู่ไว้หมู่บ้านหลายอีหลียังคำมาอย่างไร
นั่นละเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ย ลกหญ้ามาประมาณสองชั่วโมง กว่า ถึงเวลาเบรกแล้วจ้าทุกคน ได้เวลาเบรกก็สิ ถอดถุงมือไป กินขนมรองท้อง เพราะว่าพักเที่ยงเราจะพักเที่ยงตอนบ่ายโมง รถสิมารับเราตอนบ่ายโมง ปะ เราย่างไปนั่งพู้นละ รอรถไถปะ เบรก
ข้าวเหนียวมันจะดีอย่างนี้เลยนะ
หนาวแล้วดิบัดนี้ เขามานั่งเต้าโฮม <laughs> น้ำนี่ เขาเจ้าก็แจกเลยจ้ะ น้ำนี่ยามมาเฮ็ดงานก็คือไปลงชื่อเซ็นเอาน้ำ เขาก็จะให้มาสิล่ะ
แต่กินน้ำแซ่บเนี่ยเข้ามา
อันนี้แซ่บอยู่
เดี๋ยวนี้น้ำบ่แซ่บตัวนี้เข้ามา
บ่ค่ะว่าไข่ก่อนยี่ห้อสีแดงอยู่
ดีได้มาสีน้ำเนาะ
ไข่กว่าอันถังสีแดงอยู่สติกเกอร์สีแดงนะอันนี้ อันสติกเกอร์สีแดงนะบ่แซ่บ นี่แหละจ้ะชีวิตแรงงาน ในต่างแดน วีซ่างานเกษตรค่ะ วีซ่าเก้าเดือน ไปจ้าเดี๋ยว ได้เวลาลงไปทำงานต่อแล้วจ้า ก็สิไปลงไปหน้างานให้เขา เดินเข้าร่องตัวเองเหมือนเดิม
หญ้าเราก็สิเอาขึ้นเนาะบัดนี้
เขาคิดค่าส่งไว้เรียบร้อยเว้น
ฮะ
เขาคิดค่าส่งไว้เรียบร้อยเว้น
งาน
กูจะเอาพายางออกก็เอาอีกเนี่ยพายาง
ไปตีออกไปแล้วเฮ็ดล่องรถไว้แล้วพายางไปเฮ็ด
เออ กาว่ารถแล่นเขาได้แล้ว
เฮ็ดเฮ็ดล่องรถแล้ว
ที่ที่เสลังเด็ก
เก็บหญ้าพี่น้องเก็บหญ้า
<laughs> เก็บเนี่ย
เก็บหญ้าขึ้นรถ
โอ้หนัก
ตอนนี้ก็ พักพักเที่ยงแล้วจ้ะแต่ว่าพักเที่ยงเป็นเวลาช่วงบ่ายโมง เที่ยงสี่สิบห้านาทีรถเพิ่นก็จะขึ้นมารับเรา กำลังรับจะลงส่งไปกินข้าว จะไปส่งหม้องพู้น เพื่อไปกินข้าวเที่ยง ไงทวนทวนมาเนี่ย
ปตับก้อนบาดเจ้าบ่ได้ทายเล้ย
โอ ยคือนางพับเพียบตำงามคักแท้เนาะวันนี้พ่อครัวข่อยเนาะ
มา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 
อ่าขึ้นมาแล้วจ้ะขึ้นมากะ มาใส่เลยจ้ะ ส้มตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวประแดกอีกเกินประแดกเกิน
อาหารกลางเวียนโอ้ยสวรรค์แนวใส่ปลาแดกดิ
โอ้ยมันบ่เข้มแล้วบ่มาใส่โพดโพดแท้
จ้า มื้อกลางวันของเรามีหยังเนี่ย
อย่าไปใส่หลายปานชิมซะก่อน
โอ้หลายอย่างหลายอย่าง
ทอดเขียดจ้ะทอดเขียด
หลายอย่าง
เอาไว้เข้าห้องไปเถอะ
หน่อไม้ผัดนี่อันนี้ออมหยังนี่ตับบ่
ออมเครื่องในไก่
ออมเครื่องในอันนี้ทอดไข่ ผัดหมู กะหล่ำแล้วก็อันนี้ผัดดอก
ไก่ หมู
ผัดดอกนี่ยังนี่ผัดดอก นี่ โอ้ยหลายหลายหลายเนาะกิน
อืมยังปะ
อันนี้บ่กล้ารอดนี่บ่กล้าซื้อน้ำมัน
โอ้ยแซ่บปะ
อืม
อืม สะออนตำบักหุ่งจ้ะเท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 ใส่ถาด
อืม เด้อ
โอ้เทใส่จานบ่ อืม มาเด้อจ้ามากินข้าวเที่ยงน้ำกัน
โอ้ย
ตามด้วยเนี่ยตามด้วยเนี่ย
ตามเลยนี่วะ
อืมอืมอืม
คักบ่
เอาไว้ผักเนาะเนาะ
เอ้า
กินข้าวเสร็จแล้ว เราก็ไปโรงงาน
ห่อนแล้ววะ
ช่วงบ่ายต่อจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะถอนหญ้าเหมือนเดิมจ้ะ ตอนนี้สวนก็ กระจายกำลังกันออกรกหญ้าคือเก่าจ้ะ งานจ็อบมื้อนี้งานจ็อบสำนักงานใหญ่ของเรามื้อนี้ก็จะประมาณนี้ล่ะจ้ะ ตอนเช้ารถก็จะ มาส่งตรงนี้ ตอนเที่ยง เขาก็จะมารับแล้วส่งกินข้าว พักกินข้าว แล้วพักเสร็จเขาก็จะมาส่งคือเก่า แล้วบัดนี้ก่อนถึงเวลาเลิกประมาณสิบห้านาทีรถก็จะมารับ คือแบบว่าเลิกงานนี่คือคือบ่ได้เลิกแบบว่าถ้าเลิกห้าโมงก็ไม่ได้ห้าโมงเป๊ะอย่างงี้นะ แบบเลิกห้าโมงนี่ก็หมายถึงว่าประมาณว่า อ่าสี่โมงสี่สิบห้านี่เราก็ต้องเซาเฮ็ดแล้วรถก็จะมาฮอดแล้วจั่งซี้แหม รถมาฮอดก็คือรถจะหับขึ้นไปพู้น ขึ้นไปถึงพู้นก็จะประมาณใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีจั่งซี้นะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้ อ่าหม้องนี้ก็คือที่นี่ก็คือโรงมันนะคะ แบบสถานที่กว้างขวางมากก็จะประมาณพันไร่ได้ เพราะว่าเพิ่นจะปลูกจะมีหมากโพเศษหรือว่าหมากบวบ คนไทยเอิ้นหมากบวบ แล้วก็มีหมากอ่า อ่ามีมันนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็มี ไอ้ติ๊กหมากอิหยังเกาะที่เราตัดมื้อนั้น เออหมากนาโบจ้ะ โรงนี้อ่าฟาร์มนี้เพิ่นก็จะ ผลิตเพื่อส่งออกไปต่างประเทศเนาะจ้ะ มันก็เลยเป็นฟาร์มใหญ่แหน่ ช่วงนี้น่ะเรา งานบ่ค่อยหลาย แต่ว่าบังเอิญว่าคนงานเพิ่นน่ะลากลับบ้านหลายก็เลยได้เอาเราเข้ามาช่วย เพราะว่าแล้วก็ทุกครั้งที่แบบว่าทุกครั้งที่โรงมันงานเยอะ เราก็จะต้องมาช่วย แต่ว่างานประจำเราน่ะจะอยู่อีกสวนหนึ่งจ้ะ คือก็คือสวนเปาโล ถ้างานโรงมันเยอะเราก็จะต้องเข้ามาช่วยเขา ถ้ามันน้อยเราก็เฮ็ดอยู่แต่สวนเราจั่งซี้แหมจ้ะ ก็จะประมาณนี้ บัดนี้สองสวนนี้เขาเจ้าก็จะเป็นหมู่กัน ถ้าสมมุติว่า อ่าโรงมันนี่งานงานโรงมันนี่จะหลายช่วงหน้าหนาว งานเปาโลนี่ จะหน้าหนาวจะบ่มีงาน เขาก็จะดึง เขาก็จะดึง เขาก็จะดึงพวกเราที่อยู่เปาโลนี่มาอยู่นี่หมด จนงานหมดล่ะ แล้วบัดนี้ช่วงนั้นน่ะก็จะเข้าหน้าร้อน เปาโลนี่งานก็จะเริ่มหลาย เราก็จะได้ไปเฮ็ดอยู่เปาโล ก็คือ ของเราก็จะดีหม้องหนึ่งคือสลับไปสลับมา มีหม้องเฮ็ดสองหม้องก็คือ เงินก็คือจะเงินจะคล่อง เงินก็จะได้เยอะหน่อยก็ประมาณ พัน พัน พันสองขึ้นจ้ะ พันสองต่อเดือน แต่ว่ายังบ่ทันได้หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกับยังบ่ทันได้หักภาษีจ้ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวว่างๆแต้วก็จะเฮ็ดอ่าคลิปของสวนเปาโลให้ให้เบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็คลิปมาเฮ็ดงานโรงมันมารับจ็อบโรงมันก็จะประมาณนี้จ้ะ งานมื้อนี้ก็จะเป็นงานถอนหญ้าลกหญ้าจ้ะ จั่งซี้จ้ะ ก็จะประมาณนี้ นั่งไปแล้วก็ถอนไปคุยกันไปล่ะจ้ะเป็นงาน ก็บ่ได้ว่าบ่แม่นงานสำบายดอกจ้ะเพราะว่างานตากแดดใช้แรงจั่งใดก็ฝากติดตามคลิปนะคะฝากฝากฝากพี่น้องติดตามคลิปไปเรื่อยๆก็แล้วกันจ้ะก็จะพยายามเฮ็ดคลิปดีๆคลิปหลากหลายรูปแบบให้ชมจ้าดีบ่ดีก็ติมาได้จ้าฝากติดตามช่อง Taew Apinya แล้วก็เพจอภิญญาพาเพลินนำเด้อจ้าอยากเบิ่งอิหยังก็พยายามอ่า จะพยายามเฮ็ดให้เบิ่งจ้าเดี๋ยวก็จะมีคลิปคลิปตอนไปเกาะหมึกตอนกลางคืนเดี๋ยวจะเดี๋ยวรอน้ำลงก่อนเดี๋ยวก็จะไปเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าตอนกลางคืนมันจะมีทั้งปูเราจะได้ทั้งปูได้ทั้งหมึกได้ทั้งได้ทั้งหอยเราไปตอนกลางวันน่ะส่วนมากมันก็จะมีแต่หมึกจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามฝาก ซับสไครบ์ กันหลายๆเด้อจ้าอภิญญาลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า